สวัสดีครับจากบอสมอนะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวโถจ่ายน้ำหวานนะครับผมขนาดเก้าคูณสี่ลิตรนะครับก็คือ ตัวแท้งนี้นะครับผมขนาดเก้าลิตรนะครับ นะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ สี่แท้งนะครับผม ก็สำหรับรุ่นที่เรามีขายนะครับก็จะมีตั้งแต่สี่แท้งสามแท้งครับสองแท้งก็มีนะครับผม นะครับหนึ่งแท้งก็มีนะครับ ก็ ตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับ อ่ะตัวนี้เรามาดูรายละเอียดนิดนึงครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับไปตัวนี้จะเป็นระบบใบกวนนะครับก็เราสามารถที่จะ ถ้าไม่ชอบแบบใบกวนมีแบบที่เป็น พุน้ำพุก็มีนะครับผม นะครับก็อันนี้สามารถที่จะ สั่งทำได้นะครับผม ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบดูนะครับ อ่าว่าเดี๋ยวเราใส่น้ำเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับสำหรับตัวนี้นะ สามารถทำได้ทั้งแบบร้อนและแบบเย็นนะครับผมจะมีตามสเปคที่กำหนดนะครับสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ดูภายในเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับผมจะ ลักษณะเดียวกันกับตู้เย็นเลยนะครับนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวเครื่องนะจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับเหมือนตู้เย็นหรืออะไรเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะ เปิดเครื่องนะครับ ก็ผมจะใช้โหมดทำความเย็นนะครับ กดขึ้นนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะแล้วคอมเพรสเซอร์ก็จะติดนะครับเราจะมีลมระบายความร้อนตรงนี้นะตรงฟินตรงนี้นะครับผม นะแบบนี้ก็คือเราเปิดไปเรื่อยแล้วมันจะเย็นเลยนะครับ จะลอง ใส่น้ำให้ดูนะครับ ใส่น้ำให้ดูนะครับ นี่นะครับผมเทน้ำลงไป อันนี้เป็นที่แบบสาธิตเฉยๆนะครับ ไว้นะครับ ก็ถ้าเราใส่เต็มแท้งนะครับผมใบกวนตัวนี้มันก็จะคนผสมกันนะครับผม เป็นการแบบทำให้น้ำไม่ตกตะกอนนะครับนะ เป็นลักษณะนี้นะครับผมสำหรับตัวเครื่องโถจ่ายน้ำหวานนะครับเหมาะสำหรับร้านบุฟเฟ่นะครับร้านหมูกระทะ หรือร้านชาบูก็ได้นะครับผมที่เอาไว้สำหรับรีฟิลให้ลูกค้านะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ ตอนนี้ก็จะนะเหมือนเรากดน้ำนะครับทั่วไปนะครับพอเราปล่อยมันก็จะดับนะ นะครับอย่างนี้นะครับนะครับ อ่ ตัวหัวจ่ายก็เป็นสแตนเลสนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมันก็จะมี นี่นะครับนะมีท่อนะครับผมสำหรับ เวลา โถตัวนี้นะครับมันเกิดเป็นไอน้ำนะครับผมมันเย็นนะครับแล้วน้ำก็จะลงในร่องนี้นะครับ นะฮะ แล้วมันก็จะมีรูอยู่ข้างในนี้นะครับแล้วมันก็จะระบายออกมาทางนี้นะ นะครับแล้วก็สามารถที่จะถอดเอาไปเททิ้งได้นะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะ นะครับ อ่ะโอเคครับรายละเอียดเครื่องก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเหมือนในเซเว่นเลยนะครับผมที่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะที่เขาใส่ชานมใส่กาแฟนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ นะครับ อ่าหลักการใช้งานนะครับผม